สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ และก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ทั้งผู้ที่เพิ่งมาติดตามนะครับ เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังในครั้งแรกนะครับ ก็ขอให้นะครับทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยคิดเงินให้ได้เงินนะครับ คิดทองให้ได้ทองนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ย้ำว่ากดกระดิ่งด้วยเนาะนะครับ เผื่อลงคลิปใหม่ๆนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ คำเตือนก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับ ให้รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ หรืออาจจะใช้ประกอบการพิจารณาในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ผมไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดทุกประเภทนะครับ ตัวเลขทั้งหมดนะครับ เกิดจากการคิดวิเคราะห์นะครับคำนวณนะครับ โดยเก็บสถิติย้อนหลังนะครับ มาวิเคราะห์นำสูตรมาให้ดูนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ย้ำว่าโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ จะเชื่อสูตรไหนหรือไม่เชื่อสูตรไหนนะครับ ก็แล้วแต่ วิจารณญาณของใครของมันนะครับ บุญวาสนานะครับ โชคลาภของใครของมันจะไม่เท่ากันนะครับ ก็ต้อง ยอมรับในจุดนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ จะเป็นการนะครับนำสูตรนะครับหลักร้อยนะครับ จะถือว่า ระยะสั้นก็ไม่สั้นนะครับ จะถือว่าระยะยาวนะครับ ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ เพราะเดินยังไม่ถึง 15 งวด 16 งวดอย่างเงี้ยครับ ถ้าเดินสักครึ่งปีอย่างเงี้ยระยะยาว ปีนึงอย่างเงี้ยระยะยาวนะครับ แต่นี่ก็ 10 งวดนะครับ สูตรนี้เดินมา 10 งวดติดนะครับ เป็นชุด 4 ตัวนะครับ ความเสี่ยงก็จะถึงความเสี่ยงถึง 60% นะครับ ที่จะหลุดนะครับ แล้วก็มีโอกาสเข้า 40% นะครับ แต่ก็สามารถลดต้นทุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ถึง 60% เลยทีเดียวนะครับ ตัวเลขน้อยความเสี่ยงสูงครับ ตัวเลขเยอะความเสี่ยงน้อยลงนะครับ ต้องเข้าใจจุดนี้นะครับ เข้าใจโมเมนตัมนะครับ เข้าใจ เขาเรียกว่าตรรกะนะครับ ความน่าจะเป็นของตัวเลขบางทีน่าจะมาหรือไม่มานะครับ ก็ไล่กันตั้งแต่งวดที่ออก 750 นะครับ ก็ได้4 7 4 8 5นะครับ ก็มา 7 เนาะ ต่อมาก็ 7 4 8 5 อีกแล้วครับ มาเลข 4 นะครับ งวดต่อมานะครับ ก็มา 8596 นะครับ ก็ออกที่เลข 9 นะครับ 935 นะงวดต่อมา 18 29 ออกเลข1นะครับมาเลข1ต่อมา3041ครับมาเลข3นะครับต่อมาก็3041อีกนะครับมาเลข0นะครับต่อมานะครับ6374ครับมาเลข7นะครับต่อมาอีก4152มาเลข2นะครับต่อมาครับ2930มาเลข2อีกนะครับ งวดล่าสุดนะครับ3041นะครับมาเลข0นะครับ3041มาเลข0ออก068งวดวันที่30ธันวาคมนะครับปี64นะครับ ของปี65นะครับเป็นงวดแรกนะครับที่จะนำมาให้รับชมรับฟังให้พิจารณากันนะครับ ก็วันที่17มกรานี้นะครับเป็นงวดที่11นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10วันที่11นะครับ17มกราเป็นงวดที่11นะครับ สูตรนะครับสูตร10ล่างนะครับ10ล่าง บวกหน่วยล่างนะครับ3บวก6นะครับเท่ากับ9นะครับ นำ9บวกเลขคงที่นะครับ9บวก2นะครับ เป็น11นะครับเอาเฉพาะ1มานะครับ1บวก7เป็น8นะครับ8บวก4เป็น2นะครับ2บวก7เป็น9นะครับได้1 8นะครับ2 9นะครับ สูตรนี้นะครับได้1 8 2 9เขียนลงไปเลยครับ1829นะครับงวดที่17 1 8 2 9นะครับ ถูกต้องเนาะงวดนี้ก็1829นะครับมางวดนี้อีกเนี่ย1829งวดนั้นมันออกเลข1นะครับมาดูงวดนี้จะออกตัวไหนนะครับนี่คืองวดแรกนะครับของสูตรนี้นะครับ หลัก10ล่างบวกกับหน่วยล่างนะครับบวก2 7 4 7นะครับ10งวดติดนะครับงวดนี้เป็นงวดที่11จะเดินต่อหรือไม่นะครับ มาลุ้นกันนะครับทีนี้นะครับมันมีประเด็นอยู่อย่างนี้นะครับมีประเด็นอยู่อย่างนี้ สูตรใหม่นะครับผมนำมาปะทะกับสูตรใหม่นะครับดูดีๆนะครับ นี่ผมจะให้ดู ครับ ผมจะนำมาปะทะกับสูตรไหน นะครับแล้วมันเหลือน้อยตัวครับเหลืออย่างมากคือ3ตัว นี่ครับผมมาปะทะกับสูตรนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็เริ่มใช้งวดแรกนะครับเริ่มใช้งวดแรกเหมือนกัน เห็นไหมนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมมาสังเกตดูผมมาเทียบชนดูนะครับเทียบชนตัวนี้เป็นสูตร5ตัวนะครับ5ตัวมีโอกาสเข้าถึง 50% นะครับมีโอกาสหลุดถึง 50% 50 50 นะครับแต่สูตรแรกนะครับมีโอกาสเข้า 40 นะครับมีโอกาสหลุด 60% นะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ง่ายๆนะครับ ทีนี้ผมเทียบให้ดูแล้วครับนะครับ ผมเทียบเข้านี่มัน9งวดติดนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ9งวดติดยังไม่เคยหลุดไม่เคยพลาดนะครับ9งวดติดนะครับเทียบชนกัน2สูตรนะครับอย่างมากนะครับได้ชนกันอยู่ที่3ตัวเห็นไหมครับชน1ตัวก็มีนะครับชน1ตัวมา1งวดนะครับงวดที่ออก935นะครับก็ออก9ชนเลข9เห็นไหมครับ นี่ก็ชนที่เลข9นะครับมาต่อมาก็128ออก171นะครับนี่ก็013ออก372นะครับ013อีกออก037นะครับ ชน67ออก761นะครับชน12ออก258นะครับชน023ออก235นะครับและล่าสุดครับชน340ออก068นะครับงวดนี้เห็นไหมสูตรที่2นะครับนี่ สูตรในคลิปนี้นะครับ1829นะครับ18นะครับ29นะครับเทียบชนดูเลยครับมีตัวไหนบ้าง0ไม่มีมี1ตัวแรกนะครับ มี2ตัวที่2 3มีไหม3ไม่มีนะครับและก็มี8งวดนี้ชนกันที่3ตัวนะครับ128นะครับ128เป๊ะเลย เป๊ะมากกับงวดนี้แปลกจริงหนอนะครับทั้งการคำนวณคนละแบบนะครับการคำนวณมาคนละแบบคนละสูตรกันเลยนะครับแต่มาชนกันได้ยังไงนะครับ แต่มาชนกันได้ยังไงดูสูตรเห็นไหมครับ นี่นะสูตรคนละหลักเลยนะครับคนละหลักกันโดยแท้นะครับแต่มาชนกันได้ยังไงนะครับเหมือนกันกับงวดนี้เลยนะครับงวดที่ออก171มันจะมาหามอีกหรือเปล่าครับเลข นั่นทำไม2สูตรหลักร้อยมันเหมือนกันเลยนะครับคนละสูตรนะครับแต่เทียบมาเหมือนกันเลยนะครับนี่เห็นไหม เห็นไหมนะครับปึ๊บปึ๊บ มีอันที่เหมือนกันอีกไหมลองได้ดูซิ ไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้ว มีงวดนี้ นี่เหมือนกัน ออกคนละตำแหน่ง ที่ชนเหมือนกันเนี่ยออกคนละตำแหน่งเห็นไหมครับมีอีกไหมที่ชนเหมือนกัน เราก็เทียบกันทุกวิธีแหละครับเราไม่รู้หรอกว่ามันจะออกตัวไหนใช้ความน่าจะเป็นนะครับ คิดว่าน่าจะชอบตัวไหนใส่ตัวนั้นนะครับไม่มีนะครับมีแค่งวดที่เหมือนกันก็นี่2งวดติดนะครับ มันออกไม่ซ้ำกันนะครับมันออกไม่ซ้ำกันตัวที่ออก2หลักร้อย2งวดเนี่ย นะครับ2งวดเนี่ย ก็ชนไม่ซ้ำกันนะครับชนไม่ซ้ำกันแต่นะครับ งวดที่ชนซ้ำกันชนเหมือนกันออกคนละหลักนะครับ ฉะนั้นงวดนี้1จะมาไหมครับมันเหมือนกันนะครับถ้าตามสถิติก็น่าจะเป็น2กับ8นะครับถ้าตามสถิติเนาะ นี่มาบ่อยมากนะ0 1 2 3 5นี่สูตรนี้ มาบ่อยมาก1 2 3 4 5 6งวดเลยนะครับสูตรมาลงตัวที่นี่1 0 0 1 2 3 8นะครับ0 1 2 3 8ทีนี้ <coughs> 128นะครับใครชอบนะครับถ้าเอามาเทียบกับแต้มล่างนะครับถ้าเอามาเทียบกับแต้มล่าง เอามาเทียบกับแต้มบนนะครับแต้มรวม3ตัวบนของผมนะครับแต้มรวม3ตัวบนของผมจะเป็นตัวนี้แต้มรวม3ตัวบนเดินต่อเนื่องนะครับเป็นงวดที่3นะครับเป็นงวดที่3 1 2 6 8 9นะครับ1 2 6 8 9นะครับแต้ม3ตัวนะครับ งวดที่3นะครับงวดที่3 1 2 6 8 9นะครับ นำไปรูดได้ครับ รูดไหลลงมายังไงนะครับผมจะบอกวิธีนะครับ ให้ทำแบบนี้ นี่ ถามว่าทำไมบางคนก็บอกว่าอ้าวตกลงจะเอาตัวไหนกันแน่อ่ะนะครับมันก็ต้องมีตัวเลือกใช่ไหมครับถูกต้องไหมครับเผื่ออันไหนอันนึงผิดอันนึงพลาดนะครับมันอยู่ที่ดวงคนนะครับบางคนนะครับเขาถูกกันโจงครึ่มเลยแต่เราทำไมไม่ถูกนะครับมันก็อยู่ที่บุญวาสนานะครับอันไหนมันเดินดีผมก็นำมาเสนอนะครับมันอยู่ที่วิจารณญาณและแต่ว่าใครจะชอบ หรือไม่ชอบตัวไหนนะครับมันเป็นทางเลือกนะครับให้ใช้วิจารณญาณของตัวเองควบคู่ไปด้วยนะครับ แบบนี้นะครับตอนนี้มันเด่นอยู่ตรงนี้ เขียนใส่กระดาษใบนี้ เพราะว่าถ้าเวลามันออกเนี่ยมันจะได้เอามาดูง่ายๆนะครับ ได้3ตัวนะครับน้อยชุด วัดดวงวัดใจงวดแรกนะครับ1 2 8 ตอนนี้2สูตรนี้ใหม่ทั้งคู่นะครับใหม่ทั้งคู่ไม่มีตัวสูตรเก่าเลยนะครับ ถ้าเข้าก็คงจะ น่าลุ้นต่อไปเรื่อยๆครับเพราะมันชนน้อยชุดมากนะครับณตอนนี้นะครับ1 2 8นะครับ1 2 8ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไล่แต้มนี่เขียนใส่ใบนี้เลย1 2 6 8 9แต้มนี้เดินจริงนะครับไม่มีการปรับปรุง แต้มนี้เดินจริงไม่มีการปรับปรุงนะ และสมมุตินะครับให้สุดนะครับ จะลองเทียบดับนะ ถ้าลองเทียบดับหลักร้อยนะครับงวดนี้ นี่นะสถิติหลักดักร้อยงวดแรกสูตรแรกไม่เคยพลาดเลย3 7 3 0 7นะครับ มีไหม ไม่ติดดับทั้งคู่เลยนะครับฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับอันนี้ผมไม่ได้ชี้ชัดนะครับว่ามันจะมา 100% หรือไม่มา 100% แต่สูตรมันออกมาได้อย่างนี้เทียบชนกัน2สูตรเดินดีมา9งวดติดนะครับงวดนี้เป็นงวดที่10นะครับทั้ง2สูตร บอกสูตรไปแล้วเรียบร้อยย้ำว่าใหม่ทั้ง2สูตรนะครับโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนะครับเดี๋ยวจะหาข้อมูลดีๆมาวิเคราะห์หาสูตรดีๆมาทำให้ดูกันนะครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ